สวัสดีจ้ามาเปิดคลิปกันด้วยดอกไม้ที่ระเบียงบ้านนะคะมีน้องบุภานิตยกัน เอฟ ซี ที่น่ารักถามมานะคะว่าเขาชื่อดอกอะไรจ้ะก็มีทั้งสีชมพูอม ม่วง ตามด้วยสีขาวปนเหลืองแบบนี้นะคะชื่อในภาษาสวีดิช คริซันติมูนนะคะซึ่งแปลว่าดอกเบญจมาศจ้ะ วันนี้ เรามาชมดอกไม้หลากหลายชนิดในรั้วในสวนของเรานะคะในบรรยากาศอึมครึมจ้ะพี่น้องฝน ตกปล่อยๆนะคะ นี่ก็คืออดอกออชิดเดในภาษาสวีดิชนะคะก็คือกล้วยไม้จ้ะ จ้ามาอัปเดตใบไม้สวยงามของเรานะคะชื่อวินวีนที่ผักกาดหอมปลูกเอาไว้เพื่อให้เขาปกคลุม หลังคาเรือนเลี้ยงสัตว์ดั้งเดิมนี้นะคะ ปีนี้รู้สึกว่าจะมาสวยค่ะ นี่เขากำลังจะเปลี่ยนสีด้านบนนู้นเห็นไหมคะ โหปีนี้คุมไปเยอะเลย ปีหน้าเราจะดึงให้เขามาคุมตรงที่โวโวนี้นะคะ เพื่อสร้างเป็นบ้านใบไม้สวยงามจ้ะ ในมุมนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างที่มีกระจกแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอมก็ พยายามดึงเถาเขาขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่ โอ้โหนู่นค่ะ ขึ้นไปตรงโน้นนะเดี๋ยวเราก็จะสานเขาให้เขามาปกคลุมตรงที่ช่องว่างนะคะ ก็มี เอฟ ซี ถามมาเหมือนกันนะคะว่าเขาชื่ออะไรนะคะ เขาชื่อวินเดวีนค่ะเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้ที่หน้าจอนะคะ นี่ค่ะ ปลูกมาสามปีแล้วนะคะ ปีนี้ถือว่าสวยที่สุด ปีหน้าก็หวังว่าเขาจะ สวยกว่านี้จ้ะนี่พี่น้อง ใบไม้สวยงามค่ะ มุมกว้างนะคะนี่นะคะมุมนี้นะ ปีหน้านี้เขาคงจะปกคลุมทั้งหมดหอมจะพยายาม ดึงเถาเขาสานเถาเขานะคะ ตรงรั้วสระว่ายน้ำนี้ก็มีจ้ะ ปีนี้ถือว่า มาสวยมาสวย ฝนตกพรำๆอีกแล้วจ้าพี่น้องหอมไม่ได้พาเข้าครัวไม่ได้พาเข้าป่า ไม่มีคอนเทนต์อะไรก็เลยคิดว่าจะพาชมดอกไม้นี่แหละ วินวินใบไม้สวยงามอยู่ข้างเรือนกระจกนะคะ อันนี้ก็คือบอก เอฟ ซี ไปหลายครั้งแล้วเนาะก็ อยากจะบอกอีกนะคะเผื่อบางท่านเพิ่งติดตามชมคลิปจ้ะ เอ่อตั้งใจปลูกเอาไว้ให้น้องออรอนโนลา ถ่ายรูปลงสตาแกรมนะคะ แรงบันดาลใจก็คือเมื่อสัก สี่ปีที่แล้วจ้ะแม่น้องออรอนอุ้ม ลูกไปหาถ่ายตามบ้านร้างต่างๆ ไปหาถ่ายรูปกับใบไม้ชนิดเนี้ยกับบ้านร้าง เดินลำบากทั้งตำยุงตำแยฝรั่งค่ะหอมก็เลยมีแรงบันดาลใจว่า ปลูกเอาไว้ในสวนเอาไว้ให้ลูกหลานเขา ได้ถ่ายรูปนะคะปีนี้ใบดกมากเพราะว่า เราตัดยอดเขาเพื่อให้ใบเขาดกด้านล่างค่ะก็เรียนรู้เข้าไปเรื่อยๆทุกปีก็คือบางครั้งเขาจะดกอยู่ด้านบนด้านล่างนี้เขาจะบาง ปีนี้เราเด็ดยอด เด็ดยอดปุ๊บ ใบใบแก่เขาก็จะ งามอยู่ด้านล่างด้วยค่ะ รอรอชมนะคะจะสวยมากจ้ะ ดอกทานตะวันของเราก็เริ่มเป็น เม็ดเริ่มจะแก่แล้วนะคะเก็บเอาไว้ปลูกเอาไว้ให้ ให้นก กิน เมล็ดนะคะ ดอกทานตะวันหรือว่าซูโรสนะคะ จากแปลงของทิวลิปหรือว่าทูนโพลนนะคะ พอหมดฤดูดอกทิวลิปบานเราก็ปลูกดอกทานตะวันแทนจ้ะ ก็ เป็นความสวยงามแตกต่างฤดูกันจ้ะ กุหลาบพันปีหรือว่ารูสโดเดนดรอนนะคะ เขาก็จะมีดอกตูมๆขึ้นมาแบบนี้นะคะบางครั้งก็จะเป็นช่อดอก บางครั้งก็จะเป็นช่อ กิ่งก้านนะคะอย่างนี้นะคะ เขาก็จะโตขึ้นสูงขึ้นค่ะก็จะได้มี ภูมิต้านทาน กับภัยหนาวนะคะบางปีแล้วก็ได้ชมดอกเขาสวยงามบางปีก็ เขาก็เฉาไปนะคะเพราะว่าที่นี่สภาพดินฟ้าอากาศก็คือ หนาวมากนั่นเองจ้ะ สวัสตาวินแบร์นะคะหรือว่าเคอร์แลนสีดำนะคะหอมปลูกเข้ามาประมาณสามปีแล้วจ้ะ ปีนี้ก็ไม่ทันเจ้านกเหมือนกัน <laughs> นี่นะคะใบกำลังเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้องเพราะว่าสภาพดินฟ้าอากาศ ที่นี่เขาก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะใกล้จะถึง ฤดูหนาวเขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้ เราก็มาเก็บภาพความสวยงามเอาไว้ก่อนเพราะว่า อีกไม่นานเขาก็ร่วงหล่นเป็นปุ๋ยดินไปจ้ะแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ สวยจ้ะสวยมากชื่นใจ <laughs> จ้ะอันนี้น่าจะเป็น ราสเบอร์รี่ในช่วงฤดูหนาวนะคะหอมก็ปลูกเขาเหมือนกันจ้ะ อันนี้ถ้า เอฟ ซี ที่ติดตามมานานก็จะจำได้ว่าเราเริ่มปลูกตั้งแต่ยังไม่มีจอบค่ะ จอบที่ใช้อยู่นั่นก็คือคูเลมโบเขาดัดแปลงมาจากพั่วนะคะ หั่นหลอนหั่นหลอนหรือว่าราสเบอร์รี่จ้ะ อันนี้ต้อง ใช้ตะข่ายคุมแล้วค่ะพอถึงถึงฤดูหนาวนกต้องมากวนแน่เรามีอาหารให้เขาแต่ว่า อันนี้ถ้าเราจะสาธิตให้กับพี่น้องได้ชมเราก็ต้องคุมตะข่ายจ้ะ ดูแปลง ผักติ้วฝรั่งนะพี่น้องเห็นไหมคะแองซืระนะคะ แองก็คือทุ่งหญ้านะคะซืระซือก็คือเปรี้ยวนะผัก วัชพืชที่เปรี้ยวในทุ่งหญ้าค่ะอันนี้ก็ใบสวยเหมือนกันนะคะ กุหลาบพันปีจ้ะ รูสโดเดรอนนะคะปีนี้เราได้เพิ่มหลายต้นนะคะ เขาก็มีหลากหลายสีหลากหลาย พันธุ์ค่ะนี่เขาจะเป็นช่อช่อแบบนี้นะคะนี่คือช่อดอกนะ เป็นพั่วค่ะอันนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็นพั่วสีบานเย็นค่ะ อ่ะ วันก่อนใครนะใช่น้องหนึ่งหรือเปล่า <laughs> น้องน้องหนึ่งหรือว่าคุณหนูนานะบอกว่า ผักกาดหอมต้นเดียวกินทั้งตำบลนี่จ้ะ ต้องใช้ ต้นไผ่ค้ำเอาไว้เลยค่ะ นี่ก็กุหลาบพันปีเหมือนกัน นะคะ ค่ะอัปเดตให้ชมนะคะเผื่อเผื่อบางท่าน จะเพิ่งติดตามชมช่องนี้นะคะกุหลาบพันปี เหมือนกันจ้ะอันนี้ใบเขาก็จะเป็นออกสีเหลืองนะคะ นี่สีเหลือง เดี๋ยวเราจะเก็บไปเปรียบเทียบ เขาก็ร่วงค่ะเดี๋ยวร่วงนะคะนี่ร่วงลงแบบนี้จ้ะ แปลงสตรอเบอรี่หรือว่ายูดยูบาร์นะคะ ค่ะบางท่านถามมาว่าเขาจะตายไหมมันหนาว คือลำต้นเขาก็ตาย ฮะสลบไปนั่นแหละรากเขายังอยู่นะคะปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่นะคะตอนนี้ก็เริ่มเฉาแล้วแล้วก็เริ่มเปลี่ยนสีจ้ะ ถ้า ไม่ไม่มีฝนมีแต่แดดสีเขาจะสวยมากอันนี้ก็จะสีแบบช้ำๆหน่อย นี่นะคะอันนี้เป็นแปลงของสองปีที่แล้วจ้ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รากเขายังอยู่นะคะ ค่ะนี่ของปีนี้พี่น้องดูค่ะเนี่ย สวยมากค่ะปีนี้ อ่า สวยแล้วก็ ดกค่ะลูกหลานเก็บกันเพลินเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีหญ้านะคะเพราะว่าปีที่แล้วปล่อยให้หญ้าขึ้นจนเป็นเม็ดแก่เป็นต้นอ่อนขึ้นจนแบบว่า ถอนกันแทบไม่ไหว นะคะเนี่ยแบบนี้ก็ต้องมามาดึงออกนะคะต้นเดียวเนี่ยคิดดูว่า ถ้าเม็ดแก่เม็ดแก่มา เขาจะร่วงหล่นลง กี่ต้นเข้าไปจ้ะ นี่นะคะแบบนี้จ้ะเนี่ย ตอนนี้ก็คือรากเขาไม่แข็งแรงนะ ถ้าเรามีเวลาเรามาดึงออกเลยค่ะ ถ้ารากเขาแข็งแรง มันก็ดึงไม่ได้ นะคะ เราจะต้องถอนเขาตอนนี้หอมก็แวะเข้ามาเล็มอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ทำคลิปรวมๆแล้วกันค่ะ <laughs> ไม่รู้จะสร้างคอนเทนต์อะไรมาฝากพี่น้องกันวันนี้รอคุณมาดิเลนอยู่ค่ะคุณมาเลนจะมานวดตัว หอมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำคลิปเยอะ เตรียมตะกร้ามาด้วยตั้งใจว่าจะเก็บแอปเปิลแล้วเอาไป เออปอกฝานด้วยเครื่อง เพื่อที่จะอบ ไว้ให้น้องออรอนนะคะน้องออรอนชอบแอปเปิลอบจ้ะ แตงกวาจ้ะถ่ายด้านนอกนะคะ แตงกวาหรือว่ากูรกะ เรนแบร์จ้ะใกล้จะเก็บแล้วนะคะวันนี้หอมว่าจะเก็บ พาพี่น้องเก็บละคุณเลมโบบอกว่าฝนฟ้าตกอย่าเพิ่งเก็บเลยพอดี เพื่อนบ้านจะมานวดตัวก็เลยผลัดเอาไว้ก่อนสะอาดด้วยนะคะเพราะว่า ฝนตกใส่ อืม อมเปรี้ยว อมหวานฝาดนิดๆนะคะ เขาบอกมันมีประโยชน์ต่อร่างกายสูงจ้า ค่ะ คุณเลมโบ้เขาก็มีไม้สอยเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ ไม้สำหรับ หนีบ เนี่ยค่ะโอ้โหน้องดู ได้เยอะมากเลยนะเนี่ย คุณโบบอกว่าเดี๋ยวจะแบ่งให้คุณย่าด้วย บรรยากาศนิ่งๆนะคะดูธงชาติจ้ะเปียกฝนด้วยแล้วก็ม้วนไป เกาะชายคา อีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ คุณมาดิเลนจะมา ผลแดงสดสวยแถมยังมีใบที่สวยงามด้วยนะคะ เรียกได้ว่าต้นเรือนแบนี่จะเป็นต้นไม้ที่มีความสวยงามที่สุดในสวนของเรานะ เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีแบบว่า สวยมากค่ะสวยมากต้องรอดูนะ ไม่งั้นก็ต้องย้อนภาพภาพไปดูสีเขาจะสวย เต็มแดงทั้งหมดน่ะแดงเต็มต้นนี่แหละจ้ะ ตอนนี้ก็ลูกแดงเต็มต้นเลยพี่น้องดูค่ะ ว้ายชื่นใจชื่นใจ ดอกบัวในสระปลาจ้าดอกบัวคือเน็กครูโซนะคะ นี่ค่ะ ใบของอัศริยานะคะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะพี่น้อง ที่ริมบ่อปลานี่นะคะ เป็นดอกก็สวยเป็นใบก็ยังสวย นี่คือใกล้จะถึงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ย่างเข้าแล้วค่ะ พอถึงฤดูเขาจริงๆแล้วโอ้จะ สีสดสวยไปทั้งเมืองละค่ะ จ้ะนี่ก็สวยจ้ะเมื่อกี้ถามคุณแลมโบ้ว่าชื่อดอกอะไรคุณแลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวจะค้นหาให้ ค่ะแล้วเดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้หน้าจอนะตอนนี้หอมก็ยังไม่ได้บอกว่าชื่อดอกอะไร นะคะที่เคยบอก เอฟ ซี นะคะว่าก็จะเป็นสี สีเขียวสีขาวแบบนี้นะคะเขาก็จะเริ่มชมพู อ่อนชมพูแก่ขึ้นมาจ้ะนี่ นี่ค่ะ หอมถึงบอกว่าเออรอดูนะ บ้านเมืองเขามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เปลี่ยน ฤดูไป ใบมงใบไม้ดอกมงดอกไม้ก็เปลี่ยนสีจ้ะ ยังมีพุ่มล่างก็สวยนะคะเดี๋ยวเรา เราไปดูกัน นี่จ้ามาไม่ทันตั้งตัวก็เลยยังไม่ได้มาปักหลักให้เขานะคะเขาก็เอ็นเอ็นแบบนี้ ค่ะอยู่ในพุ่มนี้นะคะใกล้ๆกับดอก ต้นดอกอัศริยาสีแสดของเรานะคะใบเขาจะสวยมากเหมือนกันจ้ะต้นนี้ เขาก็จะต่างสีไปจาก สีชมพูนะคะ ใบเขาจะคล้ายๆดอกของเขาเลยนะคะอัศริยาต้นนี้จ้ะ ต้นเชอร์รี่หรือว่าเซิร์ชแบร์ของเรานะคะเราปลูกไว้ในสวนนี่ก็สามต้น ปีหน้านี่คงจะได้เด็ดผลแน่นอนจ้ะเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีเหมือนกันนะคะ เชิร์ตแบร์จ้ะ เราเลือกปลูกตรงโขดหินหลานเขาจะได้ ปีนขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ คิดไปตามจินตนาการ จ้ะดอกไม้สีบานเย็นของเราก็ยังพอมีให้เห็นนะคะ แล้วก็รอดูเจ้าต้นนี้นะ จะสวยมากค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหอมต้องมาดูแลก่อน เพื่อตัดเอาไอ้ใบที่มัน คล้ายๆกับใบมะยมหรือคล้ายๆใบสะเดานี่ออก อ่าเพื่อเปิดแสงแสงอาทิตย์ให้กับดอกไม้นะคะ แต่เราก็ต้องรักษา ต้นที่เหมือนใบมะยมไว้ แต่งให้เขาสวยนะเพราะว่าเขาก็จะมาแบบสวยเหมือนกันค่ะ ใบเขานะ จะสวยมากเห็นไหมด้านในนู้นเริ่มมาแล้วทั้งๆที่ยังไม่มีแสงแดดนะ มีสายฝนถ้าแดดมา สวยๆปี บางปีสวยมากจ้ะ นี่นะคะนี่ เขาเริ่มสวยแบบนี้จ้ะสีเขาจะสวยแบบสดชื่นมากจ้ะแข่งกับเรินแบร์เลยจ้ะต้นนี้นะเห็ดขอนสนของเรานะคะ ที่เห็นวันก่อนนะ คุยกับแม่ขวัญสวีเดน แม่ขวัญบอกสวยมากพี่เก็บเลย พอวันรุ่งขึ้นจะมาเก็บเห็นทากเขาเกาะอยู่นี่นะคะ ทากเขากินแหว่งแหว่งหอมก็เลยไม่เก็บ ปล่อยไว้ไว้เลยค่ะ มันก็เก็บไม่สนิทด้วยค่ะ มันอยู่ในสวนนะจ๊ะสวยงามมาก แล้วก็มี นั่นอะไรถัดไปนะ เสียงคุณ เลมโบ้บอกว่าคุณมาดิเลนใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวหอมก็คงจะต้องปิดคลิปแล้วทั้งๆทที่ยังมีอะไรรีวิวให้กับพี่น้องชมเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวไปด้านหน้าบ้านก่อน จะมาหน้าบ้านก็เจอนี่เลยค่ะ วันก่อนอ่านี่ไงเห็นไหมคะ เจ้าทาก มาเนี่ยค่ะ ปล่อยให้เขากินไปนะ อาหารของพวกเขาเลยค่ะ <laughs> พูดปุ๊บเลื้อยมาเลย นี่ก็ใช่จ้ะ คาปิฟูลหรือว่าดอกสายน้ำผึ้งก็ยังมีให้ชมอยู่นะพี่น้อง จ้ะปีนี้บานนานเลยค่ะ คาปิฟูลสายน้ำผึ้งอันนี้เป็นสี เหลือง อ่าอยู่ที่โขดหินนะคะ โขดหินตรงนี้จ้ะนี่นะคะ จ้ะโขดหินในส่วนนี้หอมปลูกเขานะคะ ย้ายรากย้ายอะไรมาก็หลายปีละสองสามปีแล้วค่ะ นี่ตุ้มๆอยู่ก็มีจ้ะ นี่สดชื่นเลยจ้ะนู่นนู่นด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคาปิฟูลสีแดงนะคะ หอมให้เขาเลื้อยอยู่ที่ระเบียงบ้านนะคะ ผลแก่เขาก็เป็นแบบนี้นะคะ คิดว่าลูกลิงงอน <laughs> นี่ค่ะผลแก่เขานะคะ จ้ะเราก็มาปิดคลิปกันตรงที่เรามาเปิดคลิปนะคะ ดอกเบญจมาศหรือ ยา เอ็นที่มา โอเคโอเค ยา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  นวดเสร็จแล้วจ้า ดูแลลูกค้าด้วยน้ำแอปเปิลปั่นนะคะ ถามแล้วเธอบอกว่าปรารถนาอย่างมากก็คือ เยตเตย่านะนะคะ ใส่กิ๊กเลยค่ะ นี่ห้องดูทีวีนะ มาดิเลนอยู่ชั้นในนะคะ ไม่เกี่ยวกับ เจ้าของบ้านค่ะ Tack så mycket, min vän.
Gör du inte det?
Här, va?
Titta på T V.
Hur är det med knät då?
Det är skit ju. Jag ska
Är det ena eller båda?
Nej, det är vänster, men det är höger börjar göra ont nu.
Ja. Vad ska de göra åt det?
Nej, jag hoppas de byter det. Det går man ju och väntar på.
Ja, du har inte fått veta det eller?
Ortopeden.
Mm.
Så vi får väl se.
Hur länge?
Ja, det är ju det. <laughs> Ja.
โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า